วางผิดตำแหน่งชีวิตการงานของคุณเนี่ยเปลี่ยนเลยนะ วันที่ 11 กันยานี้นะครับ ดาวพุธจะย้ายจากราศีสิงห์ไปสู่ราศีกันย์ ส่งผลต่อการเรียนรู้การสื่อสารการเจรจามากๆ ราศีที่รอดนะครับ คือราศีสิงห์เมษแล้วก็ธนู ช่วงนี้นะจะรู้สึกว่าสื่อสารเจรจาได้ดี งานเอกสารปัง ไปพูดกับใครใครก็เชื่อ ไปพูดกับใครใครก็รัก ส่วนราศีอื่นนะล่วงระวังให้ดี ไปพูดกับใครแล้วอ่ะอาจจะเกิดการขุ่นข้องหมองใจ ดังนั้นคิดก่อนพูด วิธีทางแก้นะ ง่ายๆครับ ที่โต๊ะทำงานของคุณนะ ด้านซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งมังกรเขียว เป็นตำแหน่งแห่งปัญญาและความรู้ ไม่ว่าคุณจะบูชาจี้พระพิราพ องค์พระพิราพ หรือพญานาคเนี่ยให้วางไว้ที่ตำแหน่งซ้าย เพื่อส่งเสริมปัญญาคนอุปถัมภ์และการเรียนรู้ที่ดี อยากให้งานราบรื่น เงินไหลมาเทมาบูชาพระพิราพ ใครรอดใครร่วงบ้าง เม้นใต้คลิปนี้สิ ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นกำไล 4 หู 5 ตานะครับลดสูงสุด 44% เลยนะครับ ตั้งแต่ 11 ถึง 15 กันยานี้เท่านั้นนะครับ